สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้คุณหรีดพามาเลาะทุ่งนาครับ ไปหาตันตอกหนู เฮ็ดตอกใหม่ๆ เลยมื้อนี้ สิหมานบ่น้อ ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ ไป ไปครับ บักโดน หมาน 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 มาแล้ว ใหญ่เลย เกือบบ่ถึง หมานแล้ว ตอกหมาน จัดไปเลยครับ ที่สองของปีมาแล้วครับ จัดไป หนึ่งแต้ม แอวบักโดน หมานครับ แต้มที่สอง หวานแต้มหนึ่ง โอเค หมายที่สองครับ โอ้ย ไกลหลายยิงบ่ถืกแหม โอ้ จวด โอ้ บักใหญ่เลย โอ้ย ยิงดอกแรกบ่ถืกว่ะ ไกลโพด ดอกสองบ่เหลือครับ เจิมตอกหมานแล้ว ตัวที่สอง ตัวที่สองของมื้อนี้ครับ หมานอยู่ครับ ตอกทาเหรียญละ ตอกแดงบัดนี้ หมาน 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 เอ๊ะ ไกลหลายยิงบ่ถืก ตีตัวกลับมา จัดไปครับ ม่วนคักเนาะ คือ หมายต่อไป สรุปผลงานครับมื้อนี้ สองตัวครับ จัดเมนูอย่างดีครับ ผมว่าคิดอยากกินต้มหนูนะครับ ต้มใส่ใบมะขามอ่อน ที่แซ่บครับ เมนูแรกของปีนี้คือต้มส้มครับ จัดไปครับ มาครับ ฮอดแล้วก็เตรียมเครื่องเรียบร้อย ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดครับ ใบมะขาม ต้มยำหนูครับ ต้มใส่ใบมะขามอ่อน ตัวบักใหญ่ครับ หั่นฝอยเลยครับ ข่าตะไคร้หั่นเป็นน้อยๆ หั่นเป็นผักไปเลย เฮ็ดกิน เป็นผัก ใบมะกรูดย่องใส่เลย ต้มตัวเดียวก็พอครับ ฟักพอบ่ใหญ่บ่น้อยเกินไปครับ ฟักบ่ต้องให้มันใหญ่หลาย เอาพอดีคำครับ เอ้ย ตับ ใส่ไปเลย เดี๋ยวเอาไปโคเลก่อน เครื่องมานี่ ผงนัว สาม ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย เกลือจักหน่อย เกลือ เค็ม ขาดบ่ได้ครับ ปลาแดก ใส่น้ำปลาร้าลงไป น้ำปลาร้า ใส่หลายหน่อย รสดีเบิดอีก รสดีใส่ลงไป รวนครับบัดนี้ รวน รวนให้สุกก่อน ค่อยใส่น้ำทีหลัง รวนให้สุกก่อนครับ หอม รวนให้หนูสุกค่อยใส่น้ำครับ ให้มันเดือดใส่น้ำ ไปซิม รวนให้หนูสุกก่อนครับ โอ้ สีสัน ไปกิน รวนไว้จักคราว ให้หนูสุกดีๆ ค่อยใส่น้ำ โอ้ เดือดแล้ว ง่วง บ่มีแฮงเว้าแล้ว สิหลับแล้วเด้นี่ หิวก็หิว ง่วงก็ง่วง โอ้ หนูตัวเดียว หลายเติบ เต็มหม้อ เริ่มสุกแล้วครับ ใส่น้ำแล้วบัดนี้ ใส่น้ำบ่ต้องหลาย พอเจาะ มันเดือด ปิดฝาไว้บัดนี้ ถ้ามันเดือดค่อยมาคนอีกเทื่อนึง ค่อยซิมครับ ซิมมัน โอ้ เดือดแล้ว ห่วยเลยวะ ซิมมันก่อน พอดีเลย ขม ขมมะระ เปื่อย ปิดไว้จักหน่อยค่อยเปิด สุกแล้ว อันนี้สุกแล้ววะ โอ้ เปื่อยดีก็ ยกลงเลยบัดนี้ ครับ คุ้มการรอคอยบ่ เอ้ย มา คนไป ต้มหนู รอบดึก มันสีไป เปื่อยพอดีเลย ตักข้าวถ่าแล้ว เมนูเด็ดครับ รอบดึก ต้มหนู ใส่ใบมะขามอ่อนแล้ว จัดไปโลด เมนูนี้ใครได้กินน่ะ สุดยอด มาครับ กินข้าวครับ ข้าวรอบดึก ต้มหนู แซ่บบ่ ต้มพอดีเลย